ไม่ต้องไปขุดทองถึงซาอุ ไม่ต้องง้อเศรษฐีน้ำมัน เปิดบัญชีทรัพย์สิน สิบ อันดับเศรษฐีอังกฤษที่เลี้ยงครอบครัวได้ลำแข้งระดับพันล้าน The Times เปิดบัญชีทรัพย์สินสุทธิของนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัญชาติอังกฤษ โดยแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากข้อมูลของ The Sunday Times Rich List โดยเก็บรวบรวมจากค่าเหนื่อยที่รับจากสโมสร สปอนเซอร์ต่างๆ รวมถึงเงินเก็บของนักเตะเหล่านี้ ปรากฏว่ามาคัส แรชฟอร์ด เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษที่มีมูลค่าทรัพย์สินมากที่สุด โดยปีกซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทรัพย์สินมากถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ โดยรายได้หลักของเขามีทั้งสปอนเซอร์ที่รับจากไนกี้ อี เอ Sport แมคโดนัลล์ และค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับทีมในปัจจุบัน รองลงมาคือราฮิม สเตอร์ลิง ปีกจากเชลซี มีทรัพย์สินถึง หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งรายได้หลักของเขามาจากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนอย่าง New Balance และค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับต้นสังกัด อันดับ สาม คือแฮร์รี่เคน ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ มีทรัพย์สินมากถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ มีรายได้หลักจากสปอนเซอร์อย่าง ไนกี้ และค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับต้นสังกัดสโมสร อันดับที่ สี่ คือจอร์แดนพิกฟอร์ด ผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตัน มีทรัพย์สิน สามสิบหก ล้านปอนด์ มีรายได้หลักจากค่าเหนื่อยและสปอนเซอร์ถุงมืออย่างพูม่า อันดับที่ ห้า ลุคชอ แบ็กซ้ายของปีศาจแดง มีทรัพย์สินประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ มีรายได้หลักและสปอนเซอร์อย่าง Adidas อันดับ หก ไคลวอลเกอร์ แบ็กขวาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ กับทรัพย์สินที่มีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ที่มีรายได้ค่าเหนื่อยและสปอนเซอร์อย่าง ไนกี้ อันดับ เจ็ด จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันทีมลิเวอร์พูล กับทรัพย์สิน ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ที่มีรายได้หลักจากค่าเหนื่อยและสปอนเซอร์อย่าง ไนกี้ อันดับ แปด เก้า และ สิบ ได้แก่ เมสัน เมาท์ แจ็ค เดอะปาร์ตี้ กริลิช และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ที่มีทรัพย์สินประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยรายได้หลักมาจากค่าเหนื่อยและสปอนเซอร์ที่ได้แก่ ไนกี้ของเมาท์ และพูม่าของกริลิช และแม็กไกวร์ หลังจากนี้ยังมีดาวรุ่งพุ่งแรงอีก สาม คนที่น่าจับตา ทั้งจูดเบลลิงแฮมที่ย้ายไปมาดริดก็เปิดเผยว่ามีทรัพย์สินสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ บุกโยซาก้าแม้จะไม่เปิดเผยตัวเลข แต่ด้วยรายได้ปีละ สามจุดหก ล้าน และสัญญาใหม่กับ New Balance ก็น่าจับตามอง และดิแคนไรท์ก็มีทรัพย์สินอยู่ที่ สิบสาม ล้านปอนด์ ที่เตรียมจะย้ายไปรับทรัพย์ก้อนโตกับสโมสรใหม่